สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระดานเขียนกันนะคะ
เป็นกระดานอะไรคะ กระดานน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระดานน้ำก็แปลว่าจะต้องใช้น้ำในการเขียน ลองเขียนแบบไม่มีน้ำสิเขียนออกไหม ไม่ออก ไม่ออก แสดงว่าจะต้องใช้น้ำใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำลองแกะหัวปากกาดูสิคะว่าแกะได้ไหม
ใช่
หมุนหมุนหน่อย นี่แหละค่ะตัวกระดานน้ำนะคะ พับออกมาแล้วจะเหลือแผ่นแค่นี้เองละค่ะ เขาแถมปากกามาให้ด้วยนะคะ พอกางออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ย จริงๆแล้วไอ้ส่วนสีขาวที่เราเขียนได้เนี่ยมันจะมีลักษณะหยาบๆหน่อยคล้ายกับผ้านะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะจ๊ะ ตัวปากกาเราจะสามารถถอดหัวมันออกมาได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะให้เต็มด้ามเลย แล้วก็หมุนเก็บไว้จากนั้นก็นำมาเขียนได้เลย จริงๆแล้วจะใช้เป็นพู่กันจุ่มน้ำเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ นี่แหละค่ะ คุณแม่ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วก็เขียนออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ สักแป๊บมันก็จะแห้งเองนะจ๊ะ
น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวาดกัน
กระดานน้ำเนี่ยนะคะ วัสดุมันก็จะเป็นเหมือนผ้า อย่างนี้นะคะ ยกให้ดูหน่อยค่ะ ด้านหลังเป็นพลาสติกนี้เลยนะคะ พับเก็บได้นะจ๊ะ
แล้วก็มา
เขียนเขียนลองเขียนเป็นตัวเลขให้แม่ดูหน่อย โอ้โห เก่งมากๆเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย นี่แหละค่ะ ก็เป็นการฝึกให้เด็กๆนะคะ อยากที่จะเขียนหนังสือค่ะ อยากดูลายมือ โอ้โห เขียนกอไก่สวยเหมือนกันนะเนี่ย นั่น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 น่ะ อันน่ะ สวยงาม ตบมือให้ตัวเองอีกทีนึง เยี่ยมไปเลย ชอบไหมคะกระดานน้ำแบบนี้
ชอบค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ